วันนี้นะพาเข้าครัวนะคะ จะพามาทำสเต็กค่ะ วันนี้นะก็จะมาแชร์เทคนิคนะคะ การจัดจานสเต็กค่ะ เปลี่ยนจากจานเดิมๆเนี่ยมาเป็นอะไรที่โรแมนติกขึ้นแล้วก็น่ากินมากขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะพาเข้าครัวนะคะ จะพามาทำสเต็กค่ะ ฝรั่งออสซี่เนี่ยนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะทานสเต็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเต็กเนื้อหรือว่าสเต็กแกะเนี่ยประมาณ สอง มื้อต่อต่อหนึ่งสัปดาห์อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าที่บ้านนัดเนี่ยค่ะ เป็นพวกใช้แรงงานเนาะ ก็คือ <laughs> เราทำงานหลังบ้านนะคะ ก็คือใช้แรงงานในการ <laughs> ทั้งขุดทั้งทำสวนนู่นนี่นั่นนะคะ รวมถึงเราสองคนก็เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายหนักๆด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะก็จะทานสเต็กเนี่ยบ่อยกว่าบ้านอื่นๆนะคะ ก็เฉลี่ย สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์เลยค่ะพูดถึงการเสิร์ฟสเต็กนะคะ เราก็จะนึกถึงว่าหนึ่งในหนึ่งจานเนี่ยก็จะมีสเต็กอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ แล้วก็มีมันบด มันทอด หรือไม่ก็สลัด หรือไม่ก็ผักต้มต่างๆใช่ไหมคะ ปกติก็เสิร์ฟแบบนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าทานแบบ สามถึงสี่ มื้อต่อสัปดาห์แบบที่บ้านนัดเนี่ย ก็จะมีเบื่อกันบ้างนะคะ วันนี้นะก็จะมาแชร์เทคนิคนะคะ การจัดจานสเต็กค่ะ เปลี่ยนจากจานเดิมๆเนี่ยมาเป็นอะไรที่โรแมนติกขึ้น แล้วก็น่ากินมากขึ้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เรามาเตรียมเครื่องเคียงกันก่อนค่ะ ซึ่งนะก็มีข้าวโพดและก็เห็ดนะคะ ข้าวโพดเนี่ยเราก็เอาไปทำให้มันสุกก่อนนะคะ ด้วยวิธีใดๆก็ได้ จะเอาไปนึ่ง เอาไปต้มหรือเอาไปย่างก็ได้นะคะ วันนี้นะก็จะย่างค่ะ ก็เอามาห่อฟลอยด์ก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ บางคนอาจจะชอบแบบ มีกลิ่นของเนยด้วยก็สามารถปาดเนยที่ข้าวโพดก่อนที่จะห่อฟลอยด์ได้เลยนะคะ วันนี้นะก็จะย่างโดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นโหมดย่างเนาะ ก็ง่ายๆนะคะ ใส่ทิ้งไว้เลยจะได้มีเวลาไปเตรียมอย่างอื่นนะคะ อ่ะมาทำมันบดกันค่ะ ก็ปลอกเปลือกมันฝรั่งแบบนี้นะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จากนั้นก็เอาไปต้มนะคะ ต้มให้สุกเลยนะคะ พอสุกแล้วเนี่ยเทน้ำออกนะคะ แล้วก็ใส่เนยเข้าไปค่ะ ประมาณสัก หนึ่งช้อนโต๊ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่เกลือด้วยค่ะ เนื่องจากว่าที่บ้านนัดเป็นเนยจืดนะคะ แล้วก็ใส่นมไปค่ะ จากนั้นก็บดให้เข้ากันนะคะ การทำมันบดนี่ก็มีหลายสูตรนะคะ เพราะว่า เคยเห็นคุณย่าทำนะคะ บ้านคุณย่าก็จะใช้ครีมชีสแทนนมเนาะ เสร็จแล้วมาเตรียมเห็ดค่ะ ที่เราจะย่างนะคะ ก็มีกระเทียมสับ ใส่เนยเข้าไป ใส่เกลืออีกนิดหน่อย เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วมาใส่ไว้ข้างบนเห็ดแบบนี้ค่ะ ส่วนผักต่างๆนะคะ ก็ตามที่เราสะดวกเลยค่ะ นี่เป็นผักเขียวให้มันมีสีสันตัดกันหน่อยนะคะ แล้วก็แครอทค่ะ ก็หั่นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เอาไปลวกนะคะ ลวกพอสุกค่ะ เราเทน้ำออกแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ มาย่างสเต็กกันเลยนะคะ นี่นัดก็ใช้สองกระทะเลยค่ะ เพราะว่าจะช่วยประหยัดเวลาด้วยนะคะ ใส่เนยลงไปนะคะ พอเนยละลายแล้วเนี่ย ก็เอาสเต็กไปย่างได้เลยค่ะ อีกกระทะหนึ่งนัดก็ใช้สำหรับย่างเห็ดนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ก็คือกลิ่นเนยกับกระเทียมเนาะ เห็ดสุกแล้วก็คีบออกนะคะ จากนั้นก็นำผักที่เราลวกมาย่างในกระทะนี้ต่อเลยนะคะ มาถึงขั้นตอนสำคัญค่ะ ที่จะทำให้สเต็กของเรามีความโรแมนติกมากยิ่งขึ้นนะคะ ปกติก็เสิร์ฟในจานใช่ไหมคะ วันนี้นะก็จะใช้ bread board นะคะ หรือว่าเขียงค่ะ เราก็ทำการจัดเรียงนะคะ ผักแล้วก็เครื่องเคียงต่างๆในเขียงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็วางสเต็กลงไปแบบนี้ค่ะ วันนี้ได้มีสลัดที่เป็นผักสดด้วยนะคะ อันนี้ก็คือถ้าใครทำก็ไม่ต้องไม่ต้องเป๊ะๆตามนี้นะคะ ใครมีอะไรก็ใส่ไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นี่ค่ะ หัวใจของสเต็กอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเกรวี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ได้ความโรแมนติกแบบนี้เลยค่ะ